กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่ได้เกมเสาถ้ำนะครับวันนี้ก็ไปเข้ามาจับเป็นเกมแรกนะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยวไม้แรกขอเปิดไปเลยนะครับผมจะลองซื้อไป bet หนึ่งร้อยเลยนะครับมาลองดูซิว่าไม้แรกผมจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สามแปดแปดโกนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับจะลงเป็นช่องไหนก็ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่สามรอบสุดท้ายนะครับจะรอดหรือเปล่านะทุกคน มาไหลต่อเลยเพื่อน โอเคสวยโอ้โหไว้ลงแถวสามนะครับเชื่อมเป้า ก็มาดีครับทุกคนขอโต้แพงหน่อยแล้วกันนะ จังหวะนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะฮะทุกคนโอ้โหตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสิบแปดแล้วนะครับดอกเดียวรู้เรื่องเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับนอกนั้นก็คือกำไรนะครับมาหนึ่งรอบสุดท้ายจะได้เป้า จะได้หรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหทุกคน โอเคครับผมรอบนี้ก็บวกมา หกพัน กว่าบาทนะครับไม้แรกก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดเองดูดิว่าฟรีเกมจะลงให้หรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น bet สองร้อยแล้วกันเนาะรอบนี้ก็จะลองใส่ auto สัก สามสิบหมุนแล้วกันนะครับดูซิว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับค่ายนี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่สามบาทนะครับแต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะฮะโอ้โหทุกคน ปรับ bet ปุ๊บได้ลุ้นเข้าฟรีปั๊บนะครับ bet สองร้อยด้วยนะครับมาลองดูซิว่าซื้อกับไม่ซื้ออันไหนมันจะแตกดีกว่ากันนะครับเปิดมาดอกแรกโอ้โหเข้าลายคิวเต็มๆนะฮะ มาคีต่อเลยนะครับ โอ้โห หน้าเขียวมาแถวสอง โอเคครับทุกคนรอบนี้บอกมาพันกว่าบาทนะครับ มาขอตัวแพงๆหน่อยแล้วกันนะ bet ตั้งสองร้อยนะครับเอาให้สุดไปเลยนะครับ ฟรีเกมรอบนี้แตกได้กำไรปุ๊บผมเลิกปรับเลยนะครับ มาห้ารอบสุดท้าย ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกัน โอ้โห โอเคจัดไปเพื่อน จัดไปเพื่อนโอ้โหดูดิถ้าสิบมาแถวสามก็ได้จะโอเคนะ มาตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสิบแปดแล้วนะฮะทุกคน สองรอบสุดท้าย จะได้เปล่า จะได้หรือเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ทุกคนรอบนี้บวกมา สองพัน กว่าบาทนะครับ ขอเถอะเพื่อน ดอกสุดท้ายได้เปล่า โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยว่ะทุกคน รอบนี้บวกมา เก้าพัน กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวผมจะดันให้มาถึงสัก สามหมื่น แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็ขาดแค่ไม่กี่บาทนะฮะทุกคน มาเถอะเพื่อน โอ้โห โอเค จัดไปครับ จัดไปครับทุกคน นั่นเลยครับ อื้อหือ จังหวะนี้ อีกนิดเดียว โอ้โห รอบนี้ก็บวกมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ขาดแค่ไม่กี่ร้อยนะฮะ ทุกคนจะขึ้นมา สามหมื่น นะครับ ถ้าได้นี่ผมเลิกเลยนะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทุกคนดูดิ หน้าฟ้าถ้ามาแถวแรกนี่คือบันเทิงแน่นอนนะครับ เสียดายมากเลยฮะ ลงลายลงโคตรสวยนะฮะ ทุกคนไม่น่าพลาดเลยนะ โอเค ก็ เดี๋ยวนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับเศษหน่อยแล้วกัน ตอนนี้มีเศษประมาณ เก้าร้อย นะครับ เมื่อกี้ขึ้นมา สามหมื่น แล้วนะทุกคน ไม่น่ากดเพลินเลยว่ะ อ่ะ รอบนี้ขึ้นมา สามหมื่น นี่ผมเลิกจริงละ จะได้เปล่า จะได้หรือเปล่า ขอตรงแพงหน่อยเพื่อน โอ้โห วิดอกนี้สวยเรียบร้อย ตัวแพงมาว่ะทุกคน ตัวแพงมาว่ะ จังหวะนี้ โอ้โห โอเคครับผมโอเคครับ ทุกคนผมว่าเลิกเลยดีกว่านะครับ ไปต่อไม่รู้ว่าจะแตกแบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ